Hello and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐ นะครับ
We count it a privilege to be able to spend some time with you in the Word of God.
เราถือว่าเป็นสิทธิพิเศษอย่างยิ่งใหญ่สำหรับเรานะครับที่มีโอกาสใช้เวลากับคุณในถ้อยคำของพระเจ้า
I think we are already over 200 episodes.
ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยความจริงของข่าวประเสริฐในช่วงเช้าทุกวันเนี่ยมาถึง episode ที่200แล้วนะ ครับ
And so if this Gospel Truth devotional has been a blessing to you,
และถ้าเกิดว่าข่าวประเสริฐตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นพระพรให้กับคุณ
please send us your testimonies.
ยังไงก็อย่าลืมที่จะส่งคำพยานมาเล่าให้เราฟังบ้างนะครับ
We love to hear how the gospel is changing people's lives.
เพราะว่าเราชอบแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้ยินว่าข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนยังไงบ้าง
Well, we are living in a time where everybody is concerned about the economy.
เพราะว่าตอนนี้เรามีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาที่ทุกๆคนเองก็เป็นห่วงเรื่องของเศรษฐกิจ
And naturally speaking, that is true.
และถ้าเราพูดกันตามฝ่ายธรรมชาติแล้วเศรษฐกิจก็น่าเป็นห่วงจริงๆนะครับ
It's not just in one nation, it's all over the world.
มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ประเทศใดประเทศหนึ่งเท่านั้นแต่ตอนนี้เนี่ยมันไปทั่วโลกเลยนะครับ
But as a child of God,
แต่ในฐานะที่เราเองเป็นลูกของพระเจ้า
the Word of God teaches us not to get into fear,
ถ้อยคำของพระเจ้าก็สอนเรานะครับว่าอย่าไปตกใจกลัว
not to participate in the fear and the panic of the world.
และอย่าไปเข้าร่วมกับกลุ่มผู้คนในโลกนี้ที่เขาทั้งตกใจแล้วก็กลัวกับปัญหาที่เกิดขึ้น
Because as the Bible teaches us,
เพราะอย่างที่พระคัมภีร์เองได้สอนเรานะ ครับ
it says we are in the world, but we are not of the world.
ว่าเราอยู่ในโลกนี้ก็จริงแต่เราไม่ใช่คนของโลกนี้
What does it mean?
มันหมายความว่ายังไงเหรอ ครับ
It means that we may be physically living here in the world,
ก็หมายความว่าร่างกายหรือชีวิตของเราตอนนี้อาจจะยังอยู่บนโลกนะ ครับ
but our source is not the world.
แต่อย่าลืมนะครับว่าแหล่งแห่งการเลี้ยงดูของเราเนี่ยไม่ได้มาจากโลกนี้
The Bible says so many times
พระคัมภีร์จริงๆพูดเอาไว้บ่อยมาก
that our God is our provider.
ว่าพระเจ้าของเราเป็นผู้คอยจัดเตรียม
So I want to encourage you today
วันนี้ผมเองก็อยากที่จะหนุนใจคุณนะ ครับ
by saying that look to God.
โดยการบอกคุณว่าให้คุณมองดูที่พระเจ้า
Don't look to what's happening in the world.
อย่าไปมองดูสิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในโลก
Things in the world will always be up and down.
คือสิ่งต่างๆในโลกนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นขึ้นลงลง
Nothing is stable.
มันไม่มีอะไรที่มั่นคงอยู่แล้ว
There will be good times, there will be bad times.
มันก็จะมีช่วงเวลาที่ดีช่วงเวลาที่ไม่ดีบ้าง นะครับ
And so don't participate in the instability of the world.
ก็อย่าเข้าไปมีส่วนร่วมกับความไม่มั่นคงของโลกใบ นี้
Because you're a child of God.
เพราะยังไงก็ตามคุณก็เป็นลูกพระเจ้า
You have God, the Heavenly Father, who knows all things, who has all blessings.
คุณเนี่ยรู้จักกับพระเจ้าซึ่งเป็นพระบิดาบนสวรรค์ของคุณซึ่งพระองค์เองเป็นผู้ที่รู้ทุกอย่างและพระองค์ก็มีทุกอย่างด้วย
And just trust in your heart
แค่คุณเองต้องเลือกว่าคุณจะวางใจ พระองค์
that God is able to take care of you
ว่ายังไงก็ตามพระเจ้าเองสามารถที่จะดูแลคุณได้อยู่แล้ว
and your family
และครอบครัวของคุณด้วยแล้วก็รวมไปถึงธุรกิจของคุณ
and your business and your ministry.
งานรับใช้ของคุณ
Your God is faithful.
พระเจ้าของคุณซื่อสัตย์เสมอนะ ครับ
And your God never runs out of blessings.
และพระเจ้าของคุณก็มีพระพรอย่างมากมายมหาศาลที่จะไม่มีวันหมดลง
The world may run out,
เพราะว่าสิ่งต่างๆในโลกนี้มันอาจจะหมดลง ได้นะครับ
but your source, your God, will never run out.
แต่ยังไงพระเจ้าซึ่งเป็นแหล่งของคุณที่จะไม่มีวันหมดลงเลย
So it is a time for us
มันก็ถึงเวลาสำหรับเรานะ ครับ
to really shine in our faith.
ที่เราเองจะต้องส่องแสงแห่งความเชื่อออกไป
When there's darkness in the world,
เพราะเมื่อมันมีความมืดมิดอยู่ในโลกนี้
expect to see the greater glory of God in your life.
ให้คุณคาดหวังเลยว่าคุณเองก็จะได้เห็นพระสิริของพระเจ้าอย่างชัดเจนมากขึ้นในชีวิตของคุณ
So always keep the right focus and the right perspective.
ดังนั้นคุณเองจำเป็นที่จะต้องปรับความคิดจิตใจของคุณเนี่ยให้จดจ่อกับสิ่งที่ถูกต้องไว้เสมอ
Remember, there's always provision for you and your family.
อยากให้คุณจำไว้นะครับว่ายังไงพระเจ้าเองก็จะคอยจัดเตรียมให้กับชีวิตของคุณและครอบครัว
You see this in the history of Israel.
คุณก็เห็นจากประวัติศาสตร์ของอิสราเอลนะครับ
Israel was called out as God's people, as God's covenant people.
คือพระเจ้าก็เรียกอิสราเอลออกมานะคะเพื่อจะเป็นประชากรที่พระเจ้าทำพันธสัญญาร่วมด้วยแล้วก็เป็นประชาชนของพระองค์
And the Israelites did not have a perfect journey.
ทั้งๆที่อิสราเอลเองก็ไม่ได้มีการเดินทางที่เรียกว่าดีราบรื่นไปทุกครั้ง
But God's provision always came to them in supernatural ways.
แต่ยังไงก็ตามการจัดเตรียมของพระเจ้าก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขาเสมอนะครับแล้วก็ผ่านมาทางวิธีที่มันเหนือธรรมชาติด้วย
God parted the Red Sea for them.
พระเจ้าเองก็แหวกทะเลแดงให้กับพวกเขา
God brought manna from the sky.
พระเจ้าเองได้ส่งอาหารลงมาจากสวรรค์ก็คือมานา
God caused water to come out of the rock.
พระเจ้าทำให้น้ำเนี่ยไหลออกมาจากก้อนหิน
In the midst of wilderness.
คือท่ามกลางทะเลทรายนะครับ
And even though there were enemies, there were so many obstacles,
ถึงแม้มันจะมีอุปสรรคมากมายมันมีศัตรูมากมายก็ตาม
God brought them to a promised land, a land filled with milk and honey.
พระเจ้าก็ยังสามารถที่จะนำพวกเขาเข้ามาสู่ดินแดนแห่งพระสัญญาที่เต็มไปด้วยน้ำผึ้งน้ำนมไหลอย่างบริบูรณ์ ได้
So through this, you see that our God is a God of provisions.
ดังนั้นโดยผ่านจากตรงนี้เนี่ยทำให้คุณได้เห็นนะครับและมั่นใจได้เลยว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ซื่อสัตย์มาก
When Jesus was preaching and many, many people followed him.
ตอนที่พระเยซูคริสต์เองได้เทศนาและมีผู้คนมากมายนะครับที่ติดตามพระองค์ไป
And one day, all these people, they were hungry.
แล้ววันหนึ่งนะครับผู้คนเหล่านี้ก็เริ่มรู้สึกหิว
We're talking about thousands of people.
เราพูดถึงคนจำนวนหลายพันคนเลยนะครับ
And it was too late to go back home.
แล้วตอนนั้นมันก็ค่ำมากแล้วที่ทุกคนจะเดินทางกลับบ้านนะครับ
All right? And so Jesus asked his disciples,
พระเยซูก็เลยถามกับเหล่าสาวก
let's feed them.
บอกว่าเอาละให้เราเนี่ยเลี้ยงดูอาหารเขาแล้วกัน
<laughs> But the disciples were like, how do we feed them? We don't have enough.
เหล่าสาวก ก็สงสัยว่าเฮ้ยแล้วเราจะไปเอาอาหารที่ไหนมาเลี้ยงเขาล่ะเราก็มีไม่พอนะ
The disciples were looking at the natural things.
เพราะว่าเหล่าสาวกมองดูแต่สิ่งที่อยู่ในฝ่าย ธรรมชาติ
But Jesus was looking at the Heavenly Father,
แต่พระเยซูกำลังมองที่พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์
who is the real provider.
ซึ่งเป็นผู้จัดเตรียมที่แท้จริงของเรา
In fact, you can see that the disciples started panicking.
คุณสามารถที่จะเห็นได้เลยนะว่าตอนนั้นเนี่ยเหล่าสาวกเมื่อได้ยินพระเยซูพูดแบบนี้แล้วก็ ตกใจกันไปหมดว่าเอ๊ะจะทำยังไงดี
They said a whole year's worth of salary would not be able to feed all these people.
เขาบอกว่าโอ้โหค่าจ้างจากการทำงานทั้งปีเนี่ยยังไม่พอที่จะไปซื้ออาหารมาเลี้ยงคนกลุ่มนี้เลย
Because the Bible says there were at least 5,000 men.
เพราะพระคัมภีร์บอกว่ามีผู้ชายอย่างน้อยๆประมาณ 5,000 คน
Which means some of them came with families.
ซึ่งบางคนเองก็มากับครอบครัวนะ ครับ
We know there were kids too.
เรารู้ว่าในกลุ่มนั้นก็มีเด็กๆ ด้วย
And so we're actually talking about almost 10,000 people.
จริงๆถ้าเรานับทุกๆคนน่าจะประมาณสักเกือบหมื่นได้
Now, how much would it take to feed 10,000 people?
แล้วมันจะต้องใช้จ่ายเงินทองมากขนาดไหนในการที่จะเลี้ยงอาหารคนเป็นหมื่นๆ ขนาด นี้
It would take a significant amount, isn't it?
ก็คือต้องใช้เงินจำนวนมากพอสมควรใช่ไหมครับ
But Jesus was not worried.
แต่พระเยซูเองก็ไม่ได้กังวลเลย
He said, what do we have?
พระองค์ก็ถามว่าอ้าวแล้วตอนนี้เรามีอะไรล่ะ
And there was a little boy's lunch
ตอนนั้นก็มีแค่อาหารกลางวันของเด็กผู้ชายเล็กๆคนหนึ่ง
and a few loaves and a few fish.
ขนมปังกับปลาแค่นิดหน่อย
But that was enough for Jesus
แต่สำหรับพระเยซูถือว่ามีแค่นี้ก็พอแล้ว
to do a miracle.
ที่จะทำการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่
In the eyes of God,
ในสายตาของพระเจ้า
the greater the lack, the greater the miracle.
ยิ่งดูเหมือนกับว่ามันมีน้อยเท่าไหร่การอัศจรรย์มันก็จะใหญ่เพิ่มขึ้น
It shows how great God is.
เพราะว่ายิ่งทำให้ได้เห็นว่าพระเจ้าของเราเนี่ยยิ่งใหญ่จริงๆ
So if you feel like the world is lacking right now,
ถ้าคุณรู้สึกว่าในโลกนี้เนี่ยมันประสบกับความขาดแคลนอยู่
remember that God can show His greatness in your life.
อย่าลืมนะครับว่าเมื่อคุณเชื่อและวางใจในพระองค์พระเจ้าสำแดงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ในชีวิตคุณได้ แน่นอน
Jesus looked up to heaven, thanked the Father,
พระเยซูมองขึ้นไปบนฟ้าสวรรค์แล้วก็ขอบคุณพระบิดา
and gave the bread and fish to His disciples to distribute.
แล้วก็ เอาขนมปังกับปลาให้กับเหล่าสาวกเพื่อที่จะไปแจกจ่ายให้กับประชาชนรับประทาน
And you know what happened?
แล้วคุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
Everyone ate and they were full.
ทุกคนได้กินครบหมดเลยนะแล้วก็กินจนอิ่มด้วยซ้ำ
And not only full,
ไม่ใช่แค่อิ่มอย่างเดียวนะ
there were 12 baskets left over.
ยังมีอาหารเหลือเก็บได้ถึง12ตะกร้าเลย
Now, as Christians, we have heard this story so many times.
คือเมื่อเราเป็น Christian เนี่ยเราเองก็ได้ยินเรื่องราวตรงนี้มาไม่รู้กี่ครั้งละ
But many times we don't allow this to impact our lives, impact our hearts.
แต่หลายๆครั้งเราไม่เคยที่จะให้ความจริงตรงนี้เนี่ยมีผลกระทบกับความคิดหรือจิตใจของเราเลย
That same Jesus is the same Jesus we have today.
คือพระเยซูองค์นั้นที่ทำการอัศจรรย์เมื่อก่อนก็ยังเป็นพระเยซูของเราในปัจจุบันนี้
God's will has not changed.
เพราะน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับ
If He multiplied for them,
ถ้าพระองค์ยังทวีคูณให้กับพวกเขาได้
He still wants to multiply in our lives.
นั่นหมายความว่าหัวใจของพระองค์ก็ต้องการจะทวีคูณให้กับเราในวันนี้เหมือนกัน
If He provided for them,
ถ้าพระองค์เองจัดเตรียมให้กับเขา
God wants to provide for us today.
พระเจ้าก็ยังอยากจะจัดเตรียมให้กับเราในวันนี้ อยู่
Because Jesus is still the same.
เพราะพระเยซูยังทรงเหมือนเดิม
There are many, many, many stories in the Bible
มีเรื่องราวมากมายในพระคัมภีร์
of God, how God supernaturally provided for His people.
ที่เป็นการบอกให้เราเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าพระเจ้าจัดเตรียมให้กับผู้คนของพระองค์ยังไงบ้าง
So the question today is,
คำถามสำหรับวันนี้ก็คือ
where is your trust?
แล้วคุณล่ะวางใจใคร
Are you trusting in the things of the world?
คุณวางใจกับสิ่งต่างๆในโลกหรือเปล่า
Are you looking to your company?
หรือว่าคุณมองดูที่บริษัทของ คุณ
Are you looking to the world's economy?
คุณมองดูที่เศรษฐกิจของ โลก
Or are you looking to your true provider, who is God?
หรือว่าคุณกำลังมองดูจดจ่อวางใจที่พระเจ้าซึ่งเป็นแหล่งของ คุณ
And I want to challenge you and your family.
ผมอยากจะท้าทายนะคะว่าทั้งคุณและครอบครัว
Make the decision
ต้องตัดสินใจแล้ว แหละ
that no matter what's happening in the world,
ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้
God will be your provider. You look to God only as your source.
ยังไงพระเจ้าก็จะเป็นผู้จัดเตรียมให้คุณและคุณจะจดจ้องที่พระเจ้าว่าพระองค์เป็นแหล่งเดียวของคุณจริงๆ
Let's read a scripture in 2 Corinthians 9:8.
ให้เรามาอ่านในข้อพระคัมภีร์2โครินธ์นะคะบทที่9ข้อ8
Notice it says, and God is able to make all grace abound toward you, that you, always having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work.
และพระเจ้าทรงฤทธิ์สามารถประทานของดีทุกสิ่งอย่างอุดมแก่ท่านทั้งหลายเพื่อให้ท่านมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียงพอสำหรับตัวเสมอทั้งจะมีสิ่งของบริบูรณ์สำหรับงานที่ดีทุกอย่างด้วย
Now notice here it says, God is able.
ให้เราดูตรงนี้นะครับข้อนี้บอกว่าพระเจ้าทรงสามารถนะครับ
That's all we need to look at.
นี่แหละเราต้องมองดูที่ความสามารถของ พระองค์
We don't have to look at what the world is doing.
เราไม่จำเป็นต้องไปมองดูว่าอุ้ยในโลกนี้มันกำลังเกิดอะไรขึ้นหรือเขากำลังทำอะไรกัน
What they're saying,
หรือว่าเขาพูดอะไรบ้าง
how they are thinking.
แล้วเขากำลังคิดยังไงกันอยู่
We don't have to look at that.
เราไม่จำเป็นต้องไปสนใจตรง นั้น
We just have to focus on this, that God is able.
เราแค่สนใจจดจ่อที่ว่ายังไงก็ตามพระเจ้าสามารถอยู่แล้ว
Able to provide.
พระเจ้าสามารถที่จะจัดเตรียมให้เราได้
Able to bless you.
พระเจ้าสามารถที่จะอวยพรคุณได้
Able to bring opportunities to you.
พระเจ้าสามารถจะนำโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณได้
God is able to make all grace abound toward you.
เพราะพระเจ้าสามารถที่จะทำให้พระคุณเนี่ยเกิดขึ้นกับคุณอย่างมากมายบริบูรณ์ได้
And the word grace also means the word favor.
เพราะว่าคำว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่าพระคุณหรือความโปรดปรานนะคะภาษาไทยใช้คำว่าของดีทุกสิ่ง
And so we can also say
ดังนั้นเราเองก็สามารถที่จะพูดได้ว่า
that God is able to make all favor abound toward you.
พระเจ้าสามารถจะทำให้ความโปรดปรานเนี่ยทั้งสิ้นของพระองค์เนี่ยเกิดขึ้นกับคุณได้
Even in the midst of crisis,
ต่อให้ท่ามกลางวิกฤตยังไงก็ตาม
when God's favor works in your life,
เมื่อความโปรดปรานของพระเจ้าทำงานในชีวิตของคุณ
you will not lack.
คุณจะไม่มีวันขัดสน
It says when His grace abounds towards us,
เพราะเมื่อพระคุณของพระองค์มีอย่างอุดมแก่เราทั้งหลาย
what happens?
จะเกิดอะไรขึ้นครับ
It says you will always have all sufficiency in all things.
เพื่อให้ท่านมีทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเพียงพอสำหรับตัวเสมอ
Now, no matter what times it is,
ไม่ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาแบบไหนก็ตาม
you will always have all sufficiency in all things.
พระเจ้าบอกว่าคุณก็จะมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียงพอสำหรับตัวเสมอ
That is God's promise to you.
ตรงนี้คือคำสัญญาของพระเจ้าต่อคุณนะ ครับ
So there's no reason to fear,
ดังนั้นมันไม่มีเหตุผลที่ต้องไปกลัว
no matter what's happening in the world.
ไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นในโลกนี้ ก็ตาม
It says that you may have an abundance Abundance.
และเพื่อท่านจะมีอย่างบริบูรณ์อย่างมากมาย
Remember 12 baskets left over?
จำเรื่องราวเมื่อกี้ได้ไหมครับว่ามีเศษอาหารเหลือต้อง12ตะกร้านะครับ
Jesus could have just given them enough.
คือพระเยซูจริงๆให้อาหารกับเขากินแค่พอก็ได้ นะ
No need to be full,
ไม่จำเป็นต้องอิ่มก็ได้อะ
just enough,
ก็คือแค่กินไป ก่อน
and no need to have leftovers.
ไม่จำเป็นต้องให้มันเหลือเฟือขนาด นี้
But why did Jesus do that?
แต่ทำไมพระเยซูต้องให้ขนาดนี้ด้วย
Jesus did that to demonstrate that our God is a God of abundance.
พระเยซูทำตรงนี้เพื่ออยากจะให้เรารู้และเข้าใจว่าพระเจ้าของเราเนี่ยเวลาให้ก็ให้อย่างอุดมสมบูรณ์เหลือ เกิน
It says you may have an abundance for every good work.
เพราะว่าท่านจะมีสิ่งของบริบูรณ์สำหรับงานที่ดีทุกอย่างด้วย
So even during these bad economic times,
ในช่วงของเศรษฐกิจที่มันไม่ดีในช่วงนี้นะครับ
don't stop giving into the work of God.
คุณก็อย่าหยุดที่จะถวายให้กับการงานของ พระเจ้า
Don't stop sowing into the work of the gospel.
อย่าหยุดที่จะหว่านไปในการประกาศข่าวประเสริฐ
Because souls still need to be saved.
เพราะยังไงก็ตามเนี่ยดวงวิญญาณต้องได้รับความรอด
People still need to be set free.
ผู้คนจำเป็นต้องได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระ
People still need to know the love of God and the grace of God.
ผู้คน ยังจำเป็นจะต้องได้รู้จักกับความรักและพระคุณของพระเจ้า
And be bold during this time.
และในช่วงเวลานี้ให้คุณกล้านะครับ
When the world is thinking about hiding,
เมื่อคนในโลกนี้คิดถึงแต่เรื่องของการเก็บกัก
we should be generous
เราควรจะเป็นคนที่เรียกว่าใจกว้าง
because we know that our God is a provider.
เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าของเราเป็นผู้จัดเตรียมอยู่ แล้ว
And when we give into the work of the gospel,
และเมื่อเราเองได้ถวายให้กับการประกาศข่าวประเสริฐ
we are declaring our trust in God.
เรากำลังประกาศถึงความไว้ใจที่เรามีต่อ พระเจ้า
You're saying, I don't care what lack there is in the world.
มันก็เหมือนกับคุณกำลังบอกว่าคุณเองก็ไม่ได้สนใจว่าความขัดสนในโลกนี้จะเป็นยังไง
My source, who is God, never runs out.
เพราะยังไงพระเจ้าซึ่งเป็นแหล่งของฉันก็ไม่มีวันที่จะหมดเนื้อหมดตัว
So I'm going to keep giving boldly
ฉันก็จะถวายต่อไปด้วยความกล้า หาญ
because that is my declaration of faith.
เพราะตรงนี้มันคือการประกาศออกมาถึงความเชื่อในใจของฉัน
And you can abound in every good work.
แล้วคุณเองก็จะสามารถมีสิ่งของบริบูรณ์สำหรับงานที่ดีทุกอย่างด้วย
That you'll have an abundance not just for your family,
คือคุณจะเห็นความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะตัวคุณและครอบครัวเท่านั้น
but to give into the work of the gospel as well.
แต่ คุณยังมีเหลืออีกมากพอที่คุณจะสนับสนุนให้กับการประกาศข่าวประเสริฐ ด้วย
So remember this,
ให้คุณจำไว้นะครับ
God is able
พระเจ้าสามารถ
to fill your life with abundance
ที่จะเติมเต็มชีวิตของคุณด้วยความอุดมสมบูรณ์
at any time.
ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาแบบไหนก็ตาม
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I thank you
พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์
that through Jesus Christ,
ที่โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
you have redeemed us from the curse of lack.
พระองค์ได้ทรงไถ่ลูกแล้วจากทุกความ ขัดสน
We thank you that you are the source,
และพระองค์ทรงเป็นแหล่งของ ลูก
and we give you the glory,
ลูกถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์
and we can live without fear
แล้วเราสามารถดำเนินชีวิตแบบไม่ต้องกลัว ได้
because you are our provider.
เพราะยังไงพระองค์ทรงเป็นผู้จัดเตรียมของเราเสมอ
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, we hope that you have a good day today.
เราก็หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีและมีความสุขของคุณนะ ครับ
We'll see you again next time.
และเราจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ
It is our passion to see you walk in victory.
เป็นความมุ่งมั่นและปรารถนาในใจของเราที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะนะ ครับ
The victory that Jesus has paid for you at the cross.
เป็นชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายชดใช้ให้กับคุณที่กางเขน
And to see you walk in the purpose that God has created you for.
แล้วการที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ที่พระเจ้าสร้างคุณขึ้นมา
And you can do that through the revelation of the Word of God.
แล้วคุณเองสามารถจะทำได้โดยการเปิดเผยความจริงที่มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And that's the reason we make our teachings available to you.
และนี่คือเหตุผลเองที่เราได้จัดเตรียมคำเทศนาดีๆไว้ให้กับทุกๆคน
So please subscribe to our channel.
ก็อย่าลืมที่จะกด subscribe ในช่อง YouTube ของเรานะครับ
And don't forget to click the bell icon
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับ
so that you can be notified when we have new sermons.
เพื่อคุณจะไม่พลาดคำเทศนาดีๆนะ ครับ
So take advantage of these teachings
ยังไงก็อยากจะให้เราได้ฉวยประโยชน์จากคำสอนเหล่านี้นะครับ
and experience all that God has for you.
เพื่อคุณเองจะได้รับประสบการณ์กับทุกอย่างที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ